สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ CO1 ครับผม
เซียวน้องออน้ำนะคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับน้องออน้ำครับ
อยู่ที่แลบฮานาคอสแลบประเทศเกาหลีนั่นเองนะคะฮานาคอสนะคะเป็นแลบที่ติด
ฮานาคอส เย้
top 5 1 ใน 5 ของประเทศเกาหลี
ใช่ครับ และเป็นต้นกำเนิดของ Seacret Forest Cream และ Cleansing Gel ของเราด้วยนะครับผม
เราก็เลยอยากให้ลูกค้าได้รับรู้กว่าจะออกมาเป็น rose gold เนี่ย
ครับ
เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันไหม
ไปเลยครับ
เพราะตอนนี้เราหนาวมากรีบเข้าไปข้างในดีกว่า
ใช่ครับปากเริ่มแข็งแล้ว บ๊ายบายครับ ไปดูกัน ตอนนี้เราก็อยู่กันหน้าห้องนะครับที่เรากำลังจะเตรียมตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าที่จะเข้าไปข้างใน่กัน
ใช
ต้องบอกว่าCGMP เนี่ยเป็นถือเป็นมาตรฐานที่สูงกว่า GMP ทั่วไปที่แบบว่ามันไม่ได้มีใครจะได้มาง่ายๆใช่ครับ
ไม่ได้ ได้มาง่ายๆเลยนะคะ
นี่ฮะคือเสื้อกราวที่เดี๋ยวเราจะต้องใส่เคยได้ยินมาว่าถ้าหากว่าพวกสิ่งสกปรกเข้าไปในไลน์ผลิตเนี่ยเผลอๆต้องยกเลิกทั้งล็อตแล้วทำใหม่หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะกังวลมากนะครับ
โอเค ฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ ก็คือมือเราจะไม่ได้จับอะไรเลย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในห้องของ raw material นะคะ เป็นวัตถุดิบต่างๆ ในการที่จะนำไปผสมสูตรต่างๆของสกินแคร์นะคะ
ใช่ ใช่ครับ
ใหญ่มาก
เย็นมากด้วย
Here is we producing skincare, and they're mixing, and there is a lot of mixer in this room.
ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่หน้าห้องของห้องมิกเซอร์เป็นห้อง mix สกินแคร์นะคะ ที่ใหญ่มากๆ เครื่องแต่ละเครื่องมูลค่าเยอะมาก แล้วเอารวมๆห้องเนี้ย แทบจะเกือบ100 ล้านบาท แค่ห้องนี้ห้องเดียว 1 ห้องนี้ห้องเดียวเท่านั้นนะคะ ในการ mix ครีมนะคะ
ใช่
เราก็แอบเห็นขั้นตอนการทำงานของเขาก็จะมี RD นะคะ มาคอยตรวจมาคอยเช็ค มาคอยดู formulation ทุกรายละเอียดเขาใส่ใจมากๆ แล้วก็แอบถามเขาแบบเครื่องต่างๆเนี้ยเขานำมาจากที่ไหนนะคะซึ่ง made in USA ทั้งหมดนะคะ
อ่า
เพราะฉะนั้นนะคะก็คือดูแล้วแบบตื้นตันใจมากๆ เมื่อครีมของเรานะคะ Rose Gold Secret Forest
คลอดมาจากที่นี่
คลอดมาจากเครื่องมูลค่าแบบในห้องที่เป็น100
100 ล้าน
ล้านบาท เป็นคุณค่าทางจิตใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในคุณภาพมากๆ
สุดยอดครับความปลอดภัยแล้วก็มาตรฐานสูงมาก
ตอนนี้ก็พาแอบมาดูนะคะ เครื่องที่ใหญ่มากๆ ถามว่ามันคือเครื่องอะไรนะคะ เครื่องผลิตน้ำในการที่ไปใส่ในสกินแคร์ต่างๆ ว่าสกินแคร์ทุกอย่างนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีน้ำเป็นส่วนประกอบที่สำคัญ ซึ่งน้ำอันนี้นะคะสะอาดมากกว่าน้ำที่เราดื่มอีกนะคะ น้ำ DI นะคะ ซึ่งเป็นน้ำที่สะอาดมาตรฐานโรงงานผลิตยาระดับสากลโลกเลยนะคะ เวลาเราทาแล้วแตกตัวเป็นน้ำป๊อกออกมา ก็คือจากในนี้นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเราจะพาทุกคนไปดูโซนการ packing นะคะของสินค้าของเรานะคะ ก็คือ Rosegold Seacret Forest Cream นั่นเอง
ครับ
เดี๋ยวไปดูกันว่าขั้นตอนการบรรจุลงกระปุกต่างๆเนี่ยจะออกเป็นยังไง
ไปดูกันเลยครับ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในขั้นตอนที่เขากำลังบรรจุครีม Rose Gold นะคะ Seacret Forest Cream ของเราลงในกระปุกของเรานั่นเองนะคะไปดูกัน
ใช่
ตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้วนะคะ ดูคนเยอะมากแค่ขั้นตอนการใส่ลงไปในกล่องนะคะ ซึ่งเมื่อกี้จากที่เราเห็นเขาบรรจุครีมลงไปใช่ไหมคะ แล้วเสร็จแล้วเขาก็นำครีมคว่ำเพื่อที่จะผ่านเครื่องปั๊มล็อตลงไปแล้วใช่ไหมมีเครื่องเป่าให้มันสะอาด แล้วเสร็จแล้วพอเป่าเสร็จก็เข้าไปในต่อในการบรรจุฝาหมุนฝาใส่กล่อง ใส่ไม้พายใส่ leaflet คือแบบแต่ละขั้นตอนอ่ะใช้คนหนึ่งคนเขาใส่ใจเพื่อที่จะทำให้สินค้าของเราเนี่ยไม่มีการตกหล่นใดๆนะคะเดี๋ยวก็จะต้องมีขั้นตอนการ QC อีกครั้งอยู่แล้วนะคะ แต่ตอนนี้นะคะพอผ่านเข้าไปปุ๊บก็บรรจุลงลัง อันนี้คือเรามาอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายเรียบร้อย ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ใช้คนเยอะมากๆอีกแล้วนะคะ 안녕하세요. 안녕하세 요.
안녕하세요.
สวัสดีค่ะนะคะ Today we are with Mr. Kim and now he from the Quality Control Department. I want you to tell us about how Rosegold product become the highest quality. Yeah.
예, 저희 로즈골드 저희 한국 하나코스에서 한국 기준의 한국 식약처 고시에 맞는 기준법에 의해서 굉장히 좀 높은 수준의 quality control을 위해서 노력하고 있다는 거 항상 알려드리고 싶고요. 고객사로 하여금
อืม
고품질의 제품을 사용자들이 사용할 수 있게끔 도움을 드리고 있습니다.
อืมเย้ <laughs> วันนี้มิสเตอร์คิมก็ได้แบบมาอธิบายให้เราฟัง แล้วก็ได้มาพูดให้ความเชื่อมั่นกับทุกคน เชื่อว่าทุกคนจะได้เห็นว่าลายผลิตของ Rosegold มีคุณภาพที่ดีขนาดไหน แล้วก็มั่นใจขนาดไหนนะคะ ซึ่งก็ต้องขอบคุณทีมงานทุกๆคนรวมถึงมิสเตอร์คิมในวันนี้นะคะ ที่ได้พาเราพาลูกค้าทุกคนมาให้ความเชื่อมั่นอีก ซึ่งก็ตื่นเต้นมากๆเลยที่ได้เจอกันนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ทำให้ลูกค้าทุกคนรู้สึกว่า Rosegold คือแบรนด์หนึ่งในใจที่ปลอดภัยที่สุดในประเทศไทยค่ะ Hello
Hello.
and now we are with Mr. Park Ji Ho, who is the representative from the Hanacos and who always take care of Rosegold in the back. And I want you to present about how Hanacos is a world-class factory or the world-class laboratory in Korea.
음, 우선 만나서 반갑고 인터뷰해 주셔서 감사합니다. 하나코스는 한국에서 가장 best quality의 화장품을 생산하고 제조하는 회사 중 하나입니다. 저희는 강원도에 위치해 있으며 강원도는 맑은 공기 그리고 맑은 물을 쉽게 구할 수 있는 아주 최적 화장품을 생산하는 가장 최적의 장소고 저희는 국내 미샤 브랜드 그리고 토니모리 브랜드 이런 브랜드 생산하는 것 뿐만 아니라
อืม
해외 미국, 태국,
อืม
베트남,
อืม
어, 여러 나라에 이르는 수출을 하고 있는 한국에서 가장 큰 화장품 제조회사 중 하나입니다.
We know that Hanacos is the best laboratory in Korea. This is why we choose you. But I want you to present about how Rosegold become the best world-class product for our customers.
로즈골드 크림은 저희가 생산하는 제품 중에 가장 좋은 quality 제품 중에 하나고 quality control뿐만 아니라 R&D 부분에서도 정말 심혈을 기울여서 만든 제품 중에 하나입니다. 그렇기 때문에 저희는 이 제품을 만들기 위해서 정말 많은 인원들이 노력했고 가장 best quality의 품질의 제품을 만들 수 있었고 그렇기 때문에 이 제품이 world class 제품이 됐다고 생각합니다.
ตั้งแต่ที่เขาพูดมาตั้งแต่ต้นนะคะ ก็ได้รับรู้ถึงความยิ่งใหญ่อลังการนะคะของ Hanacos Lab ของเรานะคะ ที่จับมือกับแบรนด์ Rosegold นะคะ ซึ่งอย่างที่ Mr. Park Ji-ho นะคะ ได้พูดไปในเรื่องว่า Hanacos เนี่ยเป็น lab ที่ระดับโลก แล้วก็ผลิตให้กับแบรนด์ดังๆมากมายนะคะ หรือว่าจะเป็นแบรนด์จากอเมริกานะคะ หรือว่ายุโรปนะคะ หรือว่าต่างประเทศมากมายนะคะ ที่เลือกใช้ Hanacos นะคะ บอกได้เลยว่า Rosegold นะคะจึงกลายเป็นแบรนด์ที่ใส่ใจทุกรายละเอียดในเรื่องของความพรีเมียม ความจริงใจต่อลูกค้านะคะ ถึงกลายเป็นสินค้าที่คุณภาพระดับเคาน์เตอร์แบรนด์แต่ในราคาที่ลูกค้าทุกคนสามารถจับต้องได้นะคะ ซึ่งเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศต้องว้าว
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ 안녕하세요
안녕하세요 ตอนนี้นะเราก็เพิ่งออกมาจากฮานาคอส
Hanacos Lab ซึ่งเชื่อว่าทุกคนที่ดูตั้งแต่ต้นคลิป จนถึงตอนนี้คงว้าวมากๆ
ครับ ครับความตั้งใจของวันนี้เนี่ยคือเราต้องการให้ลูกค้าทุกคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้คือได้รู้ว่าเจ้าสองกล่องนี้มันมาจากตรงนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะให้ลูกค้าทุกคนได้เห็นภาพอย่างแท้จริง ต้องบอกว่า Rosegold เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีวิสัยทัศน์ที่ว่าจะสร้างสินค้าพรีเมียมเพื่อลูกค้า
สร้างชีวิตที่ดีเพื่อตัวแทน
และที่สำคัญนะครับสินค้าทั้ง 2 ตัวที่ทุกคนได้ใช้เนี่ยต้องเป็นสินค้าที่พรีเมียมแต่ราคาที่จับต้องได้ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย Rosegold เป็นแบรนด์ที่จะมีสโลแกนหนึ่งที่อยากจะให้ลูกค้าทุกคนท่องเอาไว้ให้ขึ้นใจเลยก็คือว่าเราจะเป็นแบรนด์แรกของประเทศไทยครับที่สร้างสินค้าพรีเมียมแต่ในความพรีเมียมนั้นต้องเป็นความพรีเมียมที่ พิสูจน์ได้ มาเห็นกับตาอย่างนี้เลย
ต้องเห็นกับตา อย่าเพิ่งใช้ถ้ายังไม่ได้เห็นกับตา
อย่างที่เราบอกว่าเฮ้ย Rosegold Made in Korea มันมีเยอะแยะมากมายเลยที่หลาย ๆ แบรนด์ก็ Made in Korea เช่นกัน แต่จะมีแบรนด์ไหนครับที่ Made in Korea แล้วใช้แลบระดับโลกขนาดนี้นะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าลูกค้าคนไหนที่เป็นลูกค้าประจำของ
ใช่นะคะ
Rose Gold อยู่แล้วเราต้องขอขอบคุณมาก ๆ วันนี้เราให้ทุกคนได้เห็นถึงความมั่นใจมากขึ้น แต่ใครก็ตามครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่แล้วยังไม่เคยได้มีโอกาสสัมผัส Rosegold Seacret Forest Cream ของเรานะครับ Rosegold Seacret Forest Cream และ Cleansing Gel 2 ตัวนี้นะครับคลอดมาจากแลบเดียวกันกับ Counter Brand เลย เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถมั่นใจได้เลยว่าสินค้าทั้ง 2 ตัวของเราเนี่ยเป็นสินค้าระดับโลกปลอดภัย และไม่ใช่สินค้าไก่กาที่ไม่รู้ที่มาที่ไปนะครับ 790 บาท
490 บาท
สินค้าระดับโลกที่ราคาแค่นี้ และต้องบอกเลยว่าสินค้า 2 ตัวนี้เจ๋งยังไง อย่างที่บอกว่านี่คือครีมบำรุงรากผิว สิ่งที่เขาจะทำเขาไม่ใช่ครีมรักษาสิวคำถามที่สิวมันหายไปได้ยังไง ก็คือมันเป็นครีมที่เข้าไปบำรุงชั้นรากผิว ให้มันแข็งแรงตั้งแต่ชั้นรากผิว แล้วค่อยๆใสจากรากขึ้นมายันปลาย ครีมนี้เหมาะกับคนที่ต้องการมีผิวที่ดี ผิวใส ผิวเรียบเนียน ไม่ว่าคุณจะเป็นสิว หน้าแห้งหน้ามันหรือใครก็ตาม แต่สำคัญที่สุดคือ คุณจะไม่ใช่คนที่ต้องการอะไรที่รวดเร็ว และต้องการอะไรที่เป็นสารเคมีครับ เพราะว่าถ้าต้องการอยากสิวหายใน 3 วัน อยากสิวหายใน 7 วัน อย่าซื้อ Rose Gold ใช้เด็ดขาดแต่ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่ต้องการหน้าใสแบบผมตอนนี้แล้วนะ
ระยะยาว
และระยะยาวไม่กลับมาเป็นอีก ต่อให้เราเอามือจับลูบหน้าให้ตายังไงมันก็
อ่าอ่าอ่า <laughs>
จะไม่กลับมาเป็นอีก
เออ
Rosegold Seacret Forest Cream 790 บาท
490 บาทค่ะ
จากแลบที่พรีเมียมขนาดนี้ Rose Gold ครับ สร้างสินค้าพรีเมียมที่สามารถพิสูจน์ได้จริงในราคาที่จับต้องได้นะครับ วันนี้เราพาทุกคนมาเห็นภาพหมดแล้ว ทุกคนคงมั่นใจแล้วนะครับว่าสินค้าที่เราใช้2อันนี้มันสุดยอดจริงๆ
ใช่
อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์ด้านล่างว่าสนใจ แล้วเดี๋ยวตัวแทนของเราจะติดต่อคุณกลับไป แล้วเจอกันครับ
บ๊ายบาย